ไข่เจียวพริกแกงทำเมนูง่ายให้หอมอร่อยน่ากินดูพี่น้องดูไอ้ยาน่ากินอย่างแรงนี่ เราพี่น้องก็เป็นเมนูง่ายๆนะไข่เจียวแต่ทำได้หลายแบบละมาดูกันเลยไข่เกยเบอร์0 3 ฟองพริกแกงคั่วใต้นะ1 ช้อนชาพูนๆใบโหระพาหอมใหญ่ พริกชี้ฟ้าต้นหอมหอมแดงแล้วก็มะเขือเทศต้นหอมก็หั่นไม่ต้องเล็กมากพี่น้องประมาณนี้แล้วก็ปุ๊บเข้าไป นี้ ประมาณ1 นิ้ว หอมย่อย นะเพิ่มความหวาน1/4ของหัว หอมแดงก็หั่นไปเลย ไม่ต้องหั่นแบบบางๆในส่วนของใบโหระพาก็มาหั่นนิดหน่อย มะเขือเทศ เสร็จเรียบร้อยในส่วนนี้ทีนี้ก็ง่ายๆก็ตอกไข่ใส่ลงไป3 ฟอง ใส่พริกแกง ซอสฝาเขียว1 ช้อนชา ผงปรุงรสครึ่งช้อนชา ทีนี้ก็ตีส่วนผสมนี้ให้เข้ากัน ละพอพริกแกงไม่เป็นก้อนแบบนี้แล้ว ทีนี้ก็เอาส่วนผสมต่างๆนะที่หั่นไว้เมื่อกี้ ใส่ลงไปเลย ทุบลงไป พี่บ่าวบอกเลยว่าไข่เจียวแบบนี้หอมอร่อย เอาละประมาณนี้ นี่ก็ใส่น้ำมันลงไป สักประมาณ4 ช้อนนะเปิดไฟขึ้นมา พี่น้องปรับไฟมาเป็นระดับกลาง ประมาณนี้แล้วรอให้น้ำมันร้อนจัด ตอนนี้น้ำมันร้อนจัดแล้วพี่น้อง ทีนี้ก็เทไข่ลงไปเลย พี่บ่าวจะทำไข่เจียวแบบหนาๆนะพี่น้อง วิธีการก็คือ พอด้านล่างเซ็ตตัวนะก็เจาะนะน้ำเนี่ยให้ลงไปข้างล่าง นี่เริ่มเซ็ตตัวแบบนี้นะ ก็เจาะ มันก็จะเป็นอีกชั้นหนึ่ง แล้วก็รอให้ชั้นนี้เซ็ตตัวเหมือนเดิม ด้านนี้ ทุบเข้าไป เป็นแบบนี้ รอให้ด้านล่างสีพอดีนะพี่น้องแล้วก็น้ำมันสัก1 ช้อนชานะรอบๆใส่ไป แบบนี้เลย มาละทีนี้พี่บ่าวก็จะจริงๆแล้วกลับด้านแบบนี้ก็ได้แต่พี่บ่าวจะโยนนะพี่น้อง เรียบร้อย ความหอมไข่ทอดพริกแกงนะก็จะสีเข้มกว่าปกตินิดหน่อย เพราะว่ามีพริกแกงเข้าไป พี่บ่าวก็จะทำแบบหนาๆด้วย แล้วก็ด้านในเนี่ยก็แค่เยิ้มๆนะทีนี้ก็กลับด้านอีกทีนึงก็ได้ ปุ๊บเข้าไป เสร็จเรียบร้อยปิดไฟ ด้านนอก กรอบนิดหน่อยนะแต่ด้านในยังมีความนุ่มอยู่ เสร็จเรียบร้อย ข้าวสวยร้อนๆมา ทุบลงไป ปุ๊บเข้าไปด้านบนไอ้ยอ รสตามชอบ ทีนี้มาดูด้านในนะ ด้านนี้ก็จะมีความแบบเรียกว่าช่ำๆนะไม่แห้งเกินไป ด้านนอกก็เรียกว่าไม่ถึงกับกรอบนะวิธีการทอดแบบนี้นะ ทีนี้มาชิมว่ารสชาติเป็นยังไงทุบเข้าไป ตรงนี้ก่อนเลย หน้าตา ความหอมเนี่ยใบโหระพานำมาเลย แล้วก็ตามด้วยพริกแกง รสชาติมีความเผ็ดนิดหน่อย ความเผ็ดพอดีพอดีนะเรียกว่า ไม่ต้องกินกับน้ำปลาพริกนะ พี่บ่าวตักกินนะ ให้ติด พริกชี้ฟ้ามา รสชาติดีพี่น้องไข่เจียวมีหลายแบบวันนี้พี่บ่าวนำเสนอไข่เจียวพริกแกงพี่น้องก็ลองไปทำดู เอาละเมนูง่ายๆนะวันนี้และพบกับเมนูอื่นของพี่บ่าวได้อีกขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่รับชม ขอบคุณครับสวัสดีครับพี่น้อง